TRAP Member ของเราในเดือนนี้นะผมขอบคุณคุณไม้ผู้กล้าแสบซ่าจากมิติที่ 4 คุณสิทธิโชค คุณศศินิภา คุณสุทธิพงศ์คุณสายฟรี V8 และคุณนับแชท .jpg มากที่สนับสนุนเราในเดือนนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ VFT by TRAP Channel ครับ ในคลิป Vanguard Zero มากันอย่างไวๆด่วนๆเลย ก็จะเป็นคลิปการจัด deck นะครับ หลังจากนี้ไปจริงๆต้องพูดในคลิปนี้ก่อนเลยแล้วกัน เพราะว่าคลิปนี้ได้เป็นคลิปเปิด คือในแผนของการลงคลิปช่องเราอะครับ มันจะเป็นต้นเดือนอย่างที่ทุกคนรู้กันว่ามันจะเป็นแนะนำ patch แล้วก็ spoil เปิดอะไรพวกนี้ในคลิปเดียวกันเลย แล้วหลังจากนั้นวันต่อมา มันก็จะลากยาวไปเป็นการจัด deck นู้น deck นี้ deck นั้น blah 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 เต็มไปหมดเลย แล้วก็ กลับมาที่เรื่องของการเล่นหรืออะไรอย่างนี้ แล้วก็พอมันจะเข้ากลางเดือนพอดีก็จะกลายเป็นอัดคลิปกลางเดือนแล้วก็ที่เหลือก็ว่าไป แต่ในเดือนเมษาเนี่ยครับ เรา จะมันคลิปมันจะแน่นแล้วมันจะ chain ไป chain มานิดนึงตรงที่ว่า ในคลิปอะครับ เราจะลงคลิปจัด deck แล้วมันเดี๋ยวมันจะถูก chain เป็น clan event แล้วมันก็จะกลับมาจัด deck ต่อจนถึงวันที่ 6 นะครับ วันที่ 6 ของเดือนเมษาหลังจากนั้นวันที่ 7 จะเป็นในส่วนของเปิด ตัวของ Vanguard ภาค V ชุดเงือกนะครับ แล้วก็จะเป็นจัด deck ของมันเลย ซึ่ง มันก็จะมาค่อนข้างจะติดกันนั่นแหละ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นของ Zero ต่อนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นของใหม่ที่เราจะทำของ Vanguard V ที่เราจะทำเพิ่มใหม่ 3 clan ซึ่งมันจะค่อนข้างยาวแล้วมันจะค่อนข้างจะกระโดดไปกระโดดมาพอสมควรนะ อันนี้มันเป็นแผนของเดือนนี้นะครับ อันนี้แจ้งไว้ก่อนเลยสำหรับใครที่ดูแล้วมันไม่ต่อเนื่อง แล้วถามว่า พี่มีกี่คลิปกี่สายอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย ดูไว้ก่อนเลยดูจากตัวเริ่มก็น่าจะรู้แล้วว่ามันจะมีทั้งหมดกี่สายนะครับ แล้วก็พวกนี้จะทำออกมาหมดแน่ๆ แล้วก็เดี๋ยวจะมีของ Great Nature เข้ามาอีก clan หนึ่งอันนั้นแน่นอนครับ เพราะมันเป็น clan event แล้วก็ ในส่วนของแอตโตค่อนข้างตัดสินใจแล้ว ถ้าเรารอจน deck บาง deck มันเล่นได้ มันค่อนข้างกินเวลายาวนานจนเกินไปครับ ในการถ่ายแล้วก็คลิปถ้าเราแน่นอย่างเงี้ยแอตโตจะถ่ายเป็นคลิปที่ไม่มีการพูดนะครับ ไม่มีเสียงพูดเลย พอไม่มีเสียงพูด เหมือนก่อนหน้านี้6คลิปในช่วงที่แอตโตกักตัวอยู่บ้านเนี้ยเพราะว่าพูดไม่ไหวจะลงไปในวันช่วงนั้นๆเลย ให้น้องๆมีอะไรได้ดูกันได้ดูในส่วนของ gameplay หรือต่างๆ แต่จะไม่มีการอธิบายหรือไม่มีการพูด นะครับ เพราะว่ามันจะเป็น short clip แอตโตจะอัดด้วยมือถือ แล้วก็จะค่อนข้างจะเดินตรงนั้นอ่ะค่อนข้างจะไปเร็วนิดนึงให้น้องๆมีอะไรได้ดูกันละกันสำหรับคนที่อยากดูในส่วนของ gameplay นะครับ เพราะว่าไม่งั้นน่ะได้ดู gameplay ปลายเดือน แล้วก็ deck มันก็ไม่ full สักทีครับ แต่ถ้า deck เรา full แล้วเมื่อไหร่ หรือว่า deck เราพร้อมที่จะไปสู้และมี GR อะไรครบแล้ว มันก็จะ change ไปเป็นโหมดที่อัดอย่างจริงจังนะครับผม โอเคทำความเข้าใจกันประมาณนี้ วันนี้ครับบอกเลยว่าเป็น clan อวยครับ เห็นก็รู้แล้วแหละว่าแอตโตอวยอะไรมากๆนะครับ ก็จะเป็นการจัด deck ของ Granblue นะครับผมอ่ะมาดูกันเลยครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ ในการจัด deck เซตนี้เกือบทั้งหมด เราอยากให้อยู่ในเรื่องของชุดใหม่เกือบทั้งหมด คือค่อนข้างเห็นใจครับ Granblue ชุดเก่าแม่งหายากนะครับ มันหายากในระดับหนึ่งเลย แล้วก็ ไม่อยากให้น้องๆเหนื่อยกันจนเกินไปในการไปไล่ craft มันบางอย่างขึ้นมา แล้วจริงๆ Granblue ค่อนข้างใช้ของใหม่เยอะกว่าของเก่าด้วย แล้วก็อะไรต่างๆนานา แต่มันก็มีเรื่องให้เหนื่อยอยู่ดีนั่นแหละนะครับ โอเค อันดับแรกครับ มาดูกันก่อนเลยตัวเริ่มก็ใช้เป็นตัวหงาย dam เหมือนเดิม ซึ่งใน Van Zero มีข้อเสียอยู่นิดนึง จะเรียกว่าข้อเสียหรือเปล่าก็ไม่รู้ คือไอตัวเริ่มเนี่ย ไอตัวที่มันมีบอกว่ามี skill Forerunner เนี่ยจะจริงๆ skill Forerunner เนี่ยมันบอกสามารถเอาตัวนี้ลงช่อง rear guard ได้ แต่ใน Van Zero อ่ะมันไม่ได้มีตัวให้เราเลือกว่าจะลงหรือจะไม่ลงหรือให้มันกลายเป็น soul ซึ่งแม่งโคตรแย่เลย มันก็เลยทำให้ใส่ไปเถอะยังไงตัวนี้ก็ได้นะครับ แต่ก็ต้องเข้าใจนะว่า soul ใน deck เราแม่งจะน้อยมากๆ ตัวต่อมาครับก็จะเป็นตัวเกรดหนึ่งซึ่งตัวเนี้ยแนะนำว่าให้ใส่เต็มนะครับ ให้ใส่เต็มเลยนะครับในโกโบนะครับทำแล้วว่าทำไมต้องใส่ในโกโบเต็ม เพราะว่าถ้าเราอ่านกันดีๆเนี่ย ตัวเนี้ยมันเมื่อมัน boost ให้ตัวอะไรเสร็จนะครับผมถ้ามันโจมตีถ้า vanguard เราเป็นเกรด3หรือสูงกว่าที่ติดชื่อ Nightrose counter blast 1แล้วก็ นำตัวนั้นเข้าสู่ soul call การ์ดที่ติดชื่อ Hollow จาก drop zone ขึ้นมา คือถ้าการ์ดเกรด2ของเราหรือว่าการ์ดที่ตีอยู่แถวหน้ามันที่มัน boost ให้เนี่ยติด Hollow นะครับ เวลาจบ turn นะมันจะตาย ถ้าเป็นเกรด2แม่งตายไงแล้วมันเสพไม่ได้ พอถ้าจะรู้ว่าจะเสพไม่ได้อยู่แล้วก็ใช้ skill เขาหนึ่งครับ แล้วก็ยัดมันกลับเข้า soul ไปเลย พอยัดมันกลับเข้า soul ไปอะครับ อย่างน้อยๆเรามี soul ใช้หนึ่งแล้ว อาจจะไปใช้กันเนโกเลซี่ได้ แล้วก็ดึงตัวที่ติด Hollow ขึ้นมา พอมันบอกว่าดึงตัวที่ติดมี skill Hollow ขึ้นมาอย่างเงี้ยเราก็ไม่จำเป็นต้องสั่ง Hollow มันก็ได้ ก็กลายเป็นตัว intercept ให้เราได้เช่นกัน ก็ถือว่าค่อนข้างเก่งครับ และจริงๆเกรดหนึ่งมันไม่ได้มีอะไรที่เป็น fixed cost ขนาดนั้น แล้วก็มี PG 4ทิ้งไต4ทีเนี้ยมันเหลือสล็อตหนึ่ง มันเหลือสล็อตหนึ่งจริงๆถ้าเป็นการ์ดจริงมันจะเหลืออยู่2สล็อตเพราะมันมี14ใบแต่ในนี้มันมี13ใบมันก็เลยเหลือสล็อตหนึ่งถ้าการ์ดใหม่เราก็แนะนำให้ใส่แบนชี่เข้าไปครับ เพราะว่าแบนชี่ตัวนี้ก็มี skill ในการหงาย dam แต่ต้องโดน retire ด้วย skill Hollow เท่านั้น ก็ถือว่าโอเคไม่ได้แย่ แต่ทีนี้ ถ้าใครเกิดว่าเฮ้ย พี่ผมมีของเก่า ผมมีของเก่าอยู่ผมบาบาบาบราอะไรอย่างงี้ไอเนี้ยก็แนะนำเป็นแบนชี่ตัวเก่าที่เมื่อถูกขุดออกมาจากหลุมลงมา soul blast 1จั่ว1นะครับ ตัวนั้นก็ใช้ได้นะครับ เกรด2ครับ เกรด2เอาตัวสำคัญก่อน เกรด2ตัวสำคัญคือเนโกเลซี่ครับ เนโกเลซี่เนี่ยให้เต็ม4เลย คือตัวเนโกเลซี่เอง เวลาลงมาในช่อง rear ถ้า van เป็น Nightrose เขา1 soul 1ครับ แล้วก็ call เกรดแล้วก็ชุบเกรด2ที่ไม่ใช่ตัวมันเกรด2ต่ำกว่าที่ไม่ใช่ตัวมันลงมา ตัวมันบวก2,000 แล้วได้รับเทคถ้าตัวนั้นถูก retire skill Hollow ขออภัยถ้าตัวมันถูก retire skill Hollow จะได้ soul charge 1หงาย dam 1ก็คือเหมือนได้ cost คืนนั่นแหละและทีเนี้ยอย่างที่บอกครับคือยังไงแม่งโดน skill Hollow อยู่แล้วอะแล้วมันหายไปอยู่แล้วมันก็เลยหรืออะไรอย่างงี้แต่จริงๆลงมาเราไม่สั่งมัน Hollow แต่ใช้เทคบนออกมาชุบอย่างเดียวก็ได้นะไม่ผิดนะครับแล้วก็ตัวนี้คือตัวจำเป็นต่อมาครับ Skeleton Cannon นะครับ ตัว Skeleton Cannon เนี่ย ถามว่ามีความจำเป็นขนาดไหนก็ อยู่ในเกณฑ์ที่ว่ามีไว้ก็ดีครับแต่ว่าจะ2หรือ3ก็ไปลองเสถียรเอาเองถ้ามันติดถ้ามันถูกชุบมานะครับถ้ามันติดสภาวะ Hollow counter blast 1จั่ว1แล้วก็ยิงฝั่งตรงข้าม1อารมณ์ตัวนี้เอาจริงๆมันไม่ต่างจากซาทูล่าเท่าไหร่ ก็เหมือนอย่างตัวซาทูล่าเองอ่ะมันก็มาตี hit van แต่เนี้ยมันแค่ลงมาจากขุดถ้าถูกขุดออกมาได้ก็เลซี่ขุดตัวปืนใหญ่ได้นะครับและทีนี้มันจะมีเศษเหลือๆซึ่งมันจะเหลืออยู่ประมาณ 6-7 ใบนี่แหละจะใส่รับ boost ไป2ก็ได้ครับถ้าสมมุติว่าอย่างตัวที่ลงมามันติด Hollow เอารับ boost ตีเข้าไปก็ได้เอารับ boost ตีไปเสร็จปุ๊บไปกระโดดตัวใหม่ทับแล้วจะได้ intercept ได้ก็ทำได้นะครับรับ boost ก็ได้แล้วก็ตัว เนโกโลกนะครับ ตัวเนี้ยคือ เอาจริงๆเอามา burst พลังเฉยๆแล้วมันตี11ได้ นะครับเมื่อมันลงมาใน turn เราเมื่อมันลงมาบวก 2,000 ถ้ามันติด Hollow บวก5,000มันก็คือมันก็ตี11ตรงๆเลยแหละนะครับก็ถือว่าโอเคในระดับการใช้งานของมันใส่2ใบก็พอแล้วก็อันนี้เป็นการ์ดเก่าครับแต่มันเป็นแค่ common ก็เลยใส่มาและค่อนข้างจำเป็นด้วย King Serpent นะครับ King Serpent ค่อนข้างเจ๋งเลยแหละมาที่เกรด3ครับก็ Nightrose 4แหละมันเถียงไม่ได้อยู่แล้วเพราะมันเป็นสายของมันแต่ทีเนี้ยเราจะใส่ตัวนี้เอาไว้อีกตัวหนึ่งครับก็เป็นกัปตัน Night Storm นะครับ มันไม่ใช่กัปตันสิมันเป็น Night Storm นะครับมี text Hollow เหมือนกันและมี text ในช่อง rear ครับ Gen Break 1เมื่อโจมตี hit vanguard หาตัวที่ติด skill Hollow มา counter blast 1 call การ์ดใบอื่นที่ไม่ใช่ตัวมันจาก drop zone ลงช่อง rear guard ที่ว่างอยู่คือ อย่างน้อยๆถ้า สนามเรามันไม่มีขนาดนั้นอะอย่างไอตัวนี้ก็เป็นตัวเติมสนามได้แล้วก็ไปเติมเกรด2อะไรลงมาก็ได้จริงๆถ้าเราตีเสร็จแล้วมันบอกว่าเมื่ออยู่โจมตี hit van ถูกปะเกม Zero มัน hit van กันง่ายพอมัน hit van กันง่ายปุ๊บตีเข้าไปมัน hit van มันไปกระโดดเนโกเลซี่ออกมาได้เนโกเลซี่ออกมาปุ๊บเนโกเลซี่ก็คว่ำ2 soul ไอ้คว่ำ1 soul 1กระโดดกลับออกมาก็ได้ก็เป็นการต่อ combo wave ได้ด้วยนะครับและตัวนี้เอาไปลงช่อง van ได้ถ้าเกิดแบบไนโรสไม่ขึ้นก็เอาตัวมันลงช่อง van แล้วก็เปิดการ์ด5ใบหาตัวที่มี skill Hollow 1ใบขึ้นมือได้ แล้วก็ จะมี heal 4อยู่แล้วนะครับทีนี้มี stand 2ใบซึ่งไอ้ stand เนี่ยโดน nerf ไปพอสมควรเลยเพราะว่า ตัว stand น่ะการ์ดจริงบวก10,000 อันนี้บวก 5,000 แล้วก็ ไอถ้าจำไม่ผิดอ่ะไอ skill ที่ Hollow Effect อ่ะเราจะกลับ deck อ่ะ การ์ดจริงอ่ะมันสามารถฆ่าตัวมันทิ้งได้เลยแล้วมันก็กลับ deck ไปเลยแต่อันเนี้ยมันทำไม่ได้ มันทำไม่ได้นะครับพอมันทำไม่ได้เสร็จปุ๊บอย่างเงี้ยมันก็เลย จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้จริงๆจะใส่ไปสัก2ใบมาช่วยก็ได้หรือจะไม่ใส่ก็ได้หรือจะใส่เป็นคีฐานสัก2ใบก็ได้นะครับอันนี้เราก็ใส่ให้ดูว่ามันเป็นสล็อตว่าง นะหรือจะไปใส่แก๊สก็ได้นะครับแต่แก๊สเอาจริงๆตอนเท่าที่เล่นมาแก๊สก็ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นหลักๆก็ไนโรสกับเนโกโบนี่แหละที่จำเป็นเดี๋ยวเราจะบอกว่าเดี๋ยวพอหมดปุ๊บเราบอกว่าควร craft อะไรก่อนนะครับแล้วก็ต่อมาครับเซตเวอร์วางพลังอลังการ เป็นไปได้อยากให้หาไนโรสไว้4ถามว่าเฮ้ยพี่เวอร์ไปเปล่าไนโรส4ใบเลยเหรอก็คือเอาจริงๆครับไนโรสมีการแก้เทคนิดนึงแล้วก็ ตัวมันเองค่อนข้างคือ stride Granblue มันไม่มีอะไรดีเท่าไหร่อย่างใน FC อ่ะจะมีของสายที่ตัวกระโดดทับกับไอตัวของ ไอโคคิวตัส มันก็ใช้ไม่ได้เกือบทั้งคู่นั่นแหละมันใช้ได้น้อยมากๆก็เลยมันในตัวนี้ก็ไม่แย่ นะครับเป็นถ้าเป็น4ถ้าหาไหวนะไม่ไหวคู่เดียวก็ได้เทคมันบอกว่า gen break 2ครับเมื่อโจมตี van counter blast 2หงายตัวมันเองแล้วก็ call การ์ด หน้า1ตัวหลัง1ตัวจาก drop zone ลงมาอยู่ในนี้บวก1คีการ์ดจริงไม่มีบวกคีครับ แค่นั้นเองการ์ดจริงมันไม่มีบวกคีก็มันค่อนข้างเก่งนะ call หน้า1หลัง1แต่ จะเอามาทำไล่ทำ wave เหมือน ยุคที่แล้วไม่ได้แล้วนะ ที่เอาไอเนี้ยมาตี van ทำ7 wave อ่ะทำ7 wave combo 7 wave ของมันที่ขออนุญาตพูด combo 7 wave นะคลิปยาวนิดนึงเลย combo 7 wave ของมันก็คือเมื่อก่อนนะครับเวลา stride มาเราต้องมี5 dam หงาย 4-5 dam หงายพอลงมาเสร็จปุ๊บมันก็จะเป็นเรียกเนโกเลซี่ เนโกเลซี่ก็จะไปกระโดดเซอร์เพนมั้งถ้าจำไม่ผิดหรือกระโดดตัวอะไรนี่แหละแล้วมันจะกระโดด chain กันไป chain กันมาเรามีคลิปเก่าๆอยู่ไปดูในคลิปเก่าๆได้ลองพิมพ์ว่า Granblue แล้วลองหาเป็นคลิปไนโรส ไอชุดเนี้ยหน้าปกน่าจะเป็นรูปไนโรสตัวเนี้ยดูมันจะกระโดดไปกระโดดมาคือตรงเนี้ยมันทำไม่ได้ติดตัว intercept นะครับติดตัว intercept ไปแล้วนอกจากฝั่งข้ามไม่มีตัว intercept ก็อีกเรื่องหนึ่งนะแล้วก็จะมีตัวต่อมาครับก็จะเป็นตัว บัณฑิตลำนะครับก็ stride ตี hit call การ์ดจาก drop 1ใบลงมาบวก 2,000 แค่นั้นเองอันนี้ก็เหมือนพวก Granblue เหมือนพวกโกเหมือนพวกโกพวกรอยอนครับไม่มีอะไรมากต่อมาอีกตัวหนึ่งที่จำเป็นผีไอ้อ้วนนะครับเรียกง่ายๆเลยผีไอ้อ้วนก็ตัวผีไอ้อ้วนเองอะครับเวลาลงมาช่อง van เนี่ยก็มันจะให้เลือกการ์ด3ใบจากในกองเราแล้วก็ เอาการ์ด3ใบลง drop แล้วถ้าใน drop zone เราอ่ะมีการ์ดที่ชื่อว่าโกสตี้อยู่การ์ดอะไรติดชื่อโกสตี้มั่ง stand ชื่อโกสตี้ครับ แล้วก็ ตัวทิ้งไตชื่อโกสตี้สองตัวนี้ชื่อโกสตี้มันก็จะ call ไอ้พวกโกสตี้อ่ะลงหลัง van นะครับซึ่งถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยเวลาเริ่มเกมอะครับอย่าเอาเนี่ยไปลงหลัง van นะลงหลัง rear ไปนะครับ แล้วก็เอาจริงๆ มันมีอีกอย่างหนึ่งที่เราก็ไม่ได้พูดคือ skill Hollow เนี่ย ถ้าเราลองอ่านกันดีๆ คือเมื่อเวลามันลงช่อง rear guard เนี่ย มันจะบอกสามารถบอก skill Hollow ได้ ในเกมเนี้ย เวลาทำ Forerunner อ่ะ มันเสือกบอก Hollow ไม่ได้ เพราะว่ามันติด gen break หนึ่ง เมื่อก่อนอ่ะ คือมัน hollow ได้ตลอดเนี่ย พอมัน hollow ได้ตลอดอ่ะ เวลาเริ่มปุ๊บอ่ะ เราเริ่มมาปุ๊บกูบอก hollow เลยไอ้นี่ตาย จบ turn แรกไอ้นี่ตายเลยนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกครับ stride ก็เหลือ 2 ตัวก็จะเหลือเป็นบูฮาสกับ นี่ไอตัวฮาร์โมนิกเมสยาเอง โอเค ทีนี้ก่อนจะไปถึงวิธีการเล่นกันมาดูของที่จำเป็นต้อง craft กันก่อน ถ้าจะ craft จริงๆ ไม่นับพวก GR นะ GR รู้กันอยู่แล้วว่าต้องใช้อะไรบ้าง ก็จะมี Nightrose ครับ 4 ใบเต็ม เพราะว่าถ้าสังเกตดีๆนะ triple แม่งเยอะนะ triple บล็อกนี้บล็อกเดียวมีทั้งรับบูททั้งเนโกเดซี่แล้วก็ Nightrose ก็จะมี Nightrose ครับต้องให้เต็ม แล้วก็ 2 ตัวเนี้ย อันไหนสำคัญกว่าก็คือเนโกเรซี่ครับใช้ให้เต็ม 4 ตัว ก็มันได้ใช้อยู่แล้วแหละ ไว้กันเจอพวกนารุคามิด้วย จริงๆ ถ้า deck นี้เจอนารุคามิสายบายแล้ว deck เราไม่ full นะ คือมึงเจอก็มึงกด concede ได้เลยคือแม่งแพ้แน่ๆ มันสู้ยากถ้า deck เราไม่ full อ่ะ เพราะของมันไม่ไหวสู้มันไม่ไหว โอเค ก็วิธีการเล่นครับไหลลงมาตัวเริ่มให้ไหลออกซ้ายหรือออกขวานะ ไหลไหลลงไปเรื่อยๆ พอ ride ไปเรื่อยๆ พวกนี้จะ ride เป็นอะไรก็ได้ครับ แต่ทีเนี้ยมันจะมีลำบากนิดนึง ถ้าเราแบบ ride เป็น 6,000 หรือว่า ride เป็น 8,000 เราจะไม่มีตัว boost นะครับนะก็ตรงนั้นระวังนิดนึง ขึ้นเป็น Nightrose ให้ได้ครับ stride แรกเป็นผีอ้วน ผีอ้วนเป็น stride แรกครับ ถามว่าทำไมถึงไม่เอาตัวตีฮิตเป็น stride แรก คือหลุมไม่พอเล่นหรอกครับ เอาจริงๆ เราไม่มีตัวโม่เลย ถ้าสังเกตดูเมื่อก่อนเรายังใช้พวกลูนเชดหรืออะไรอย่างนี้มา อันนี้เราไม่มีตัวโม่เลยครับ เราเอาผีอ้วนมาโม่ ผีอ้วนลงมาครับ ผีอ้วนจะโม่หลักๆ3ใบเนี่ยจะโม่หลักๆ1เนโกเลซี่ อันนี้โม่อยู่แล้ว ยังไงก็ได้ต้องให้เนโกเลซี่ลงหลุม หรือถ้าเรามีเนโกเลซี่ลงหลุมอยู่แล้วค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง2ปืนใหญ่ครับ อันนี้ก็ได้3เซอร์เพน ประมาณ3ตัวนี้ แล้วก็ถ้ามันมีอะไรอันหนึ่งแล้วเนี่ย หรือว่าต้นเกมเรามี dam น้อยๆ ก็จะกลายเป็นเลซี่เซอร์เพนแล้วก็ทิ้งไต้1ใบ แต่ทิ้งไต้อะถ้าสมมุติว่าเราใช้เกรด1ทิ้งไต้อยู่แล้วอะไอ้นี่มันจะชุบได้อยู่แล้วก็ให้เป็นเลซี่ปืนใหญ่แล้วก็เซอร์เพนนะครับ ดูเป็นสถานการณ์เอา มันจะใช้แค่นี้แหละ3ใบเนี้ย รอบแรกเราจะจับไอ้นี่โม่ แล้วถ้าสมมุติว่าเรามีตัวโกตี้อยู่ในหลุม โกตี้ก็จะถูกชุบขึ้นมาหลัง van และเสร็จปุ๊บ วิธีการเล่นต่อมาก็คือ มันก็จะตีแลกกันไปเฉยๆเลยครับ deck นี้ไม่ได้มีอะไรมาก พอตีแลกกันไปเฉยๆ stride 2เนี่ย ถ้า dam ยังไม่พร้อม dam ยังบ่พร้อม หรืออะไรอย่างนี้ก็ตาม ก็ stride เป็นตัวตี hit call ครับ แล้วก็ลืมบอกไปนิดนึง ไอตอน stride แรกเนี่ย ลงมา counter blast 1อ่ะ counter blast ตัวอะไรขึ้นมานะครับ counter blast 1ชุบให้ชุบเลซี่ขึ้นมา แล้วก็ counter blast 1 soul blast อีก1ให้ไปชุบเซอร์เพนมาก็ได้ ถ้าอยากได้ dam คืนนะครับ ต่อ boost กันด้วย 2 ตัวนี้ แล้วก็ถ้ากลัวเขาตีเข้าก็ ไม่ต้องสั่ง Hollow ให้มันนะ ก็เรียกออกมาเฉยๆก็ได้นะครับ ก็ใช้ได้เหมือนกัน หรือว่าถ้าสมมุติว่าอยากได้ soul blast คืนหงาย dam คืนก็เอาเนโกโบอะไปเรียกตัวอื่นออกมา แต่ตอนนี้ขั้นตอนนี้ต้องมี3 dam อาจจะไปเรียกปืนใหญ่ออกมาก็ได้นะครับ เรียกปืนใหญ่ออกมา แล้วก็ปืนใหญ่ยิงไปทีนึง แล้วก็เนโกโบถอยหลังลงมาเลย แล้วก็สั่ง Hollow มันเอาเนโกโบถอยหลังลง ถามว่าทำไมต้องถอยหลังลง เดี๋ยวไม่มีตัวเสพครับ เพราะปืนใหญ่แม่งก็ตายอยู่ดี นะครับ แล้วก็ที่เหลือก็เปลี่ยนตัวขึ้นไปจากการนะครับ อันนี้ก็ทำได้อ่ะแล้ว stride ที่2ครับก็เล่นเหมือนเดิมทีนี้หลุมเราจะพอแล้วตั้งแต่หลัง stride ที่2 stride ที่2มันจะอยู่ที่ประมาณ turn 4 turn 5นะครับ ก็หลุมมันจะมีจากไอผีอ้วนนะให้อยู่แล้วยังไงพวกเลซี่ตกหลุมอยู่แล้วนะครับอะไรอย่างเงี้ย ก็ stride มาปุ๊บแล้วก็เรียกเลซี่เหมือนเดิมครับ แล้วก็ออกมา เหมือนเดิม แล้วทีนี้เลซี่ก็ดูเอาเป็นว่าเราจะใช้หงาย dam หรือไม่หงาย dam คือความยากของมันอะ <coughs> มันต่างจาก Granblue ในการ์ดจริงนิดนึงตรงที่ว่า ความยากเนี่ย มึงต้องวัดกันที่ตัว intercept ไง มันไม่ได้วัดกันที่มือการ์ดบนมือเอามาการ์ด พอมันวัดกันที่ตัว intercept อ่ะ มันกลายเป็นว่าพอเราไปสั่ง Hollow ซีซัว พวกเกรด2มันตายหมดเว้ย พอมันตายหมดอ่ะ มัน เขาเรียกว่าไงอ่ะ มันไม่มีตัว intercept ไง ถ้าเราไปสั่ง Hollow ซีซัวมันก็เลยแบบสั่ง Hollow ได้บ้างไม่ได้บ้าง มันต้องเลือกเอาดีๆนะครับ และทีนี้พอ stride 2ในช่วงของ stride ตัวนี้ก็ตีครับ ตีจะสั่ง Hollow ไปก็ได้ แล้วก็เอาตัวกระโดดทับหรือว่าอะไรก็ว่าไป ทีเนี้ยถ้าเรา dam พร้อมพร้อมพร้อมหน่อยก็จะกลายเป็นตัวของไนโรสซึ่งชุบ2นะครับไนโรสชุบ2เนี่ยเวลาเราเล่นก็ลงมาครับ เริ่มต้น turn มาก็คงต้องมีต้อง 4-5 dam แหละที่จะหงาย dam ได้จริงใน turn ที่2เนี่ย เวลาตีฮิตอาจจะต้องไปชุบตัวเริ่มขึ้นมาก็ได้นะเอาตัวเริ่มขึ้นมากระโดด สั่ง Hollow มันจะได้หงาย dam 2ได้ ทีนี้ ในส่วนที่เราจะใช้ไนโรสเนี่ยเวลา stride มาทับเรียกมันก็จะเรียกเหมือนเดิมคือ deck มันจะเรียก loop เดิมตลอดด้วยมันจะเรียกเลซี่ให้เลซี่ไปเรียกอีกตัว และไออีกตัวของเลซี่อ่ะเลซี่จะไปเรียกอะไรมาก็ได้ ต้องการ dam เรียกเซอร์เพนอยากหงาย dam ไปเธอเรียกตัวเริ่ม อยากยิงเรียกแคนนอน อยากตีเรียกไอเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยคือมันจะเล่นอย่างเงี้ยตลอด แล้วเสร็จปุ๊บลงมาครับลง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 เอาข้างตีข้างข้างตีข้าง van ตี van สะกด skill เขา2ปุ๊บกระโดดมาได้2ตัว ถ้าฝั่งตรงข้ามมี5 dam ฝั่งตรงข้ามจะเหนื่อย ถามว่าเหนื่อยยังไง ใน turn นี้เราใช้ dam ไปทั้งหมด3 dam แล้วถูกไหม เราก็จะเอาเราชุบได้หน้า1หลัง1เราก็จะเอาชุบเลซี่กับตัวเนี้ย มาต่อตูดมาด้วยกัน แล้วก็จะลงเป็นแนวทะแยงคือ ถ้าแถวหน้าลงซ้ายแถวหลังต้องแถวหลังต้องลงขวา ก็เอาเลซี่ลงปุ๊บ แล้วก็เอาตัวเลอร์ไอตัวเนี้ยโบอะไปลงขวาข้างหลัง แล้วก็ใช้ skill เลซี่ครับ อันนี้ก็4 dam แล้วนะ ชุบเซอร์เพนขึ้นมาครับเซอร์เพนไปลงอีกทางหนึ่ง พอลงทางหนึ่งเลซี่ตีครับเซอร์เพนตีอันนี้คือถ้าฝั่งข้าม5 dam อ่ะบันไดกันหมดมือได้พอเซอร์เพนตีเสร็จปุ๊บต่อ boost ด้วยนี่ไอ้นี่เห็นปุ๊บฆ่าเซอร์เพนทิ้งเลยครับไปเรียกในโกลุกขึ้นมา เรียกในโกลุกขึ้นมาถ้ารู้สึกว่าเฮ้ยน่าจะปิดได้ก็สั่งฮอลโล่แล้วตีไปเลย นะครับแล้วก็แรงอยู่ดีโอเคจริงๆตีเข้า 11,000 ถ้าฝั่งข้าม5 dam แล้ว ตี 11,000 มันก็เข้าแล้วแหละ นะโอเคก็ประมาณนี้ครับลืมบอก trigger เป็น draw นะครับเกรด3ทำให้เป็น draw หมดเลยต้องการมือเยอะแล้วก็ stand 2จาก IP 2ใบคือจะไม่ใส่ก็ได้นั่นแหละแล้วก็ฮิว4ตามนี้ครับคลิปนี้จะยาวเกินไปแล้วก็ประมาณนี้ครับผมก็ สามารถปรับเปลี่ยนได้นะ deck มันไม่ได้ fix ตายตัวขนาดนี้จริงๆเราก็ไม่ได้ใส่ขนาดนี้นะครับเพราะว่าตอนนี้อย่างที่เห็นคือเนี่ยเราก็ยังบอดๆอยู่ของเรายังไม่ครบนะครับโอ้โหในรถยังไม่มีสักใบเลยนะก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ชอบกดไลค์ตามกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งไม่ว่าคลิปต่างๆทางช่องเราอยากสนับสนุนช่องเราผมเพียงเดือนละ35 บาทสามารถสมัครเป็น TRAP Member ได้ฝากแฟนเพจด้วย VFT By TRAP Channel ฝากร้าน TRAP Shop ครับไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่างๆทางช่องเราผมสวัสดีครับ